สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ i l m e c i n อีกครั้งนะครับ รายการที่เราจะพาไปดูสถาปัตยกรรมที่อยู่ในหนังที่เราประทับใจ แล้วก็เราไปค้นหาความรู้ค้นหารายละเอียดของอาคารสถาปัตยกรรมเหล่านั้น เพื่อให้เราเข้าใจมันยิ่งขึ้นว่าทำไมมันถึงมีบทบาททำไมมันถึงมีอิทธิพลกับผู้คนกับผู้กำกับในการเลือกที่จะเอามาใช้เป็นซีน ใดซีนหนึ่งที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์กันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับอาคารที่ชื่อว่า Chicago Board of Trade พี่คิดว่าเราเคยเห็นอาคารเหล่านี้อยู่ในหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาเนาะ Chicago Board of Trade เนี่ยอยู่ในเมืองชิคาโก เมืองชิคาโกเนี่ยถือเป็นเมืองในฝันของนักออกแบบจากทั่วโลกเลย เพราะว่าเป็นสถานที่ที่รวมเอาความเจ๋ง ทั้งในแง่ของอาคารและงานศิลปะต่างๆ เข้ามารวมตัวกันอยู่ในเมืองนี้ อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าเราไปอเมริกานั้น ถ้าเราจะต้องเลือกระหว่างเมืองสำคัญต่างๆ กับชิคาโกนั้น สถาปนิกหลายๆ คนอาจจะจิ้มชิคาโกแทนการไปหลาย ๆ เมืองต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา ถ้าถามพี่เองเราเหล่าวัยรุ่นยุค 90 นั้นต่างผูกพันและได้รับแรงบันดาลใจมาจากชิคาโกทั้งนั้น อย่างน้อยที่สุดเด็กสายบาสเกตบอลสายกีฬาทุกคนในยุคนั้น ยังไงก็ต้องรู้จักกับชิคาโกบูลแน่นอน และไมเคิลจอร์แดนและรองเท้าของเขาคือแอร์จอร์แดนในความทรงจำของพวกเราทุกๆคน ดังขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่ามังงะจากญี่ปุ่นเอามาสร้างเป็นการ์ตูนที่รับแรงบันดาลใจมาจากชิคาโกบูลอย่างสแลมดังซากุรามิฮานามิจิยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนตลอดมาสแลมดังนี่เป็นผลงานของอาจารย์ทาคาฮิโกะอิโนอุเนะเอาเข้าจริงๆแล้วชิคาโกเนี่ยก็อยู่ในรัฐที่ตั้งของมหาลัยที่เด็กสถาปัตย์หลายคนใฝ่ฝันที่จะเข้าเรียน นั่นก็คือรัฐอิลลินอยส์นั่นเอง เสน่ห์ของความเป็นชิคาโกเองก็ยังมีเยอะแยะมากมายไปหมด มีฉายาอยู่เยอะมาก แต่สำหรับพี่ถือว่าเป็นเมืองแห่งสายลม เขาเรียกว่า Windy City เพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีตึกอาคารระฟ้ามากมาย หลายตึกเนี่ยส่งอิทธิพลกับการออกแบบไปยังทั่วโลก ไม่เฉพาะแต่พื้นที่อเมริกาเท่านั้น ประเทศไทยบ้านเราเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาเยอะ ข้างบ้านเราได้รับหมดเลย ญี่ปุ่น เกาหลี มีกลิ่นอายของชิคาโกทางนั้น สถาปนิกชิคาโกเนี่ยเรียกว่ายุคนั้นเป็นสถาปนิกที่สร้างเมือง เขาบอกว่าสร้างชิคาโกแต่จริงไม่ใช่ มันคือการที่กลุ่มสถาปนิกเนี่ยสร้างโลกนี้ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามีอาคารชิคาโกเนี่ยถือว่ามีอาคารใหญ่ที่รายรอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวทำให้เกิดการหมุนเวียนของธรรมชาติเข้ามาร่วมกับวิถีความเป็นอยู่ของมนุษย์ มันทำให้เกิดเป็นเมืองแห่งกระแสลมและการออกแบบ เกิดอาคารต่างๆ มากมาย โดยบอกได้เลยครับว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ชิคาโกเองนั้นไม่เคยเก่าตามกาลเวลาเลย กลับเป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับคำว่าคลาสสิกเกือบทั้งเมือง และหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เป็นอาคารที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของใครหลายคน แต่ที่แน่นอนก็คือแฟนหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนหนังที่พี่จะเอามาเล่ากันก็คือ Batman Begins และ The Dark Knight ในเวอร์ชันของโนแลนนี่เอง หลายคนที่เป็นแฟนหนังไตรภาคเรื่องนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วครับว่ามันมีความขลังแค่ไหน โทนของหนังเนี่ยจะหนักแน่น โนแลนเลือกเมืองชิคาโกเอามาเปรียบเสมือนก็อตแฮมอาคารของเมืองเนี่ยล้วนเป็นอาคารที่สร้างขึ้นโดยสถาปนิกเอกของโลกทั้งนั้น เป็นทั้งแบบอย่างแล้วก็แรงบันดาลใจ และภาคที่พี่จะพูดถึงเกี่ยวกับอาคารเรื่องนี้ ก็คือ Batman Begins และก็ The Dark Knight ที่แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ มาดูอีกทีมันก็ยังสุดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดพี่ไปดูใน IMAX เขาเอากลับมาฉายใหม่เนาะก็ยังผ่านไปแล้ว 10 ปี ครบรอบ 10 ปี The Dark Knight ก็ยังสุดอยู่เหมือนเดิม พี่ต้องบอกก่อนครับว่า
อาคารนี้เราจะเห็นมีรถไฟลอยฟ้า
ที่วิ่งเข้าหาตัวอาคารเลยใน Batman Begins นั่นเป็นเรื่องแรกในชีวิตพี่เลยก็ได้ที่เข้าใจถึงความสำคัญของเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีเนื้อร้อง แต่ถ้าทุกสัดส่วนของเครื่องดนตรีเนี่ยมันมาเหมาะสมในเวลาที่ถูกต้องแล้ว มันก็เหมือนค้อนที่จะตอกลงบนห้วงมโนแห่งความรู้สึกไปได้ตลอดกาลเลยครับ และเพลงประกอบนั้นน่ะเดินทางมาถึงขีดสุดในส่วนของ The Dark Knight และอาคารที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ ก็คือ Chicago Board of Trade Building ซึ่งในตัวหนังเนี่ยนะเขาก็สมมุติว่าอาคารนี้มันเป็น Wayne Enterprise หรือเป็นอาคารที่ทำการของตระกูลเวนนั่นเอง โดยในเรื่องเนี่ยก็จะมีอยู่หลายฉากด้วยกันที่มีการปรับเปลี่ยน facade ของอาคารนิดหน่อย ให้มีชื่อเวนเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเป็นอาคารของใครเนาะแต่อาคารตัวจริงนี้ไม่มีชื่อนี้เนาะอาคาร Chicago Board of Trade เนี่ย โดดเด่นในหนัง Batman Begins เพราะเป็นที่ตั้งของตระกูลเวนก็จริง แต่จริง ๆ แล้วอาคาร Chicago Board of Trade ที่พี่ประทับใจในซีนเนี่ยกลับไม่ใช่ใน Batman Begins มันกลับอยู่ในภาพยนตร์ The Dark Knight ในภาคต่อมาเนี่ยมันเป็นซีนที่โจ๊กเกอร์กับแบทแมนเนี่ยเขามาเผชิญหน้ากัน และซีนที่สวยก็คือมันเป็นโจ๊กเกอร์ที่อยู่ตรง foreground เนาะแล้วฉายขึ้นไปเห็นความตระหง่านของความเป็น Wayne Enterprise ในภาคแรกก็คืออาคาร Chicago Board of Trade นี่แหละ ที่มีแสงสีเหลืองอ่อนสีส้มเนี่ยพุ่งขึ้นไปให้มันคือมันได้ feel ของความเป็นเมืองแห่งความดำมืด แห่งความหนักแน่นตามโทนของหนังได้เลย แล้วก็มาชนกับแบทแมนที่ขี่มอไซค์มา ตอนนั้นเราก็กรี๊ดว่าโอ้แบทแมนขี่มอไซค์ล้อใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือฉากที่พี่ประทับใจในอาคาร Chicago Board of Trade เลย อาคาร Chicago Board of Trade เนี่ย เมื่อเราได้เห็นอาคารนั้นสิ่งแรกที่เราดูได้ด้วยตาก็คือมันมีความมั่นคง มีความหนักแน่น การจัดองค์ประกอบของอาคารนั้นน่ะอยู่ในรูปแบบเท่ากันโดยสมบูรณ์หรือ symmetrical balance โดยที่เอาความเป็น Art Deco เข้ามาประคองไว้ ตัว Chicago Board of Trade เนี่ยมีความสูงทั้งหมด 44 ชั้น ตัวอาคารเนี่ยสูงถึง 184 เมตร ตั้งอยู่ที่ถนน LaSalle Street สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1930 โดยคณะกรรมการการค้าชิคาโก ปัจจุบันเราเรียกมันว่า CME Group พูดง่ายๆก็คือตลาดเนี่ยเขาเทรดหุ้นของเมืองชิคาโกนี่แหละเนาะอาคารหลังเนี้ย อาคาร Chicago Board of Trade นี่ได้เริ่มต้นโครงการในช่วงปีคริสตศักราช 1925 โดยคณะกรรมการการค้าแห่งชิคาโกเนี่ยได้มอบหมายให้สถาปนิก Holabird and Root ออกแบบอาคาร อันนี้เป็นชื่อบริษัทเนาะ Holabird and Root เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทสถาปนิกที่ตั้งอยู่ที่ชิคาโกที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นอย่างมากในช่วงนั้น จริงๆก็ก่อตั้งมาอย่างยาวนานตั้งแต่คริสตศักราช 1880 แล้ว คืองานที่ถนัดเป็นแนวที่มีชื่อเสียงของบริษัทเนี่ยมันก็คือความเป็น Art Deco เลยสู่ gen หนึ่งมาสู่ gen หนึ่งซึ่ง ก็กลายมาเป็น Modern Architect จนมาถึงปัจจุบันก็จะเป็นแนว Sustainable Architecture ไปแล้วเนาะ Holabird and Root เนี่ยก่อตั้งโดยวิลเลียม โฮลาเบิร์ตและออสเซียนโคลไซมอนส์และคนที่ตามเข้ามาทีหลังเนี่ยแล้วก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในช่วงปีคริสตศักราช 1881 ก็คือมาร์ตินโรชในช่วงแรกของการเปิดบริษัทนั้นน่ะเขาใช้ชื่อ Holabird and Simons ซึ่งหลังจากที่แก๊งเนี่ยเขาทำงานมาได้แค่ 5 โปรเจกต์ตัวไซมอนเองอ่ะเขาก็มีความฝันมีความถนัดในการที่อยากจะออกไปเปิดบริษัทของตัวเองแต่เป็นบริษัท landscape หรือภูมิสถาปัตย์ของตัวเองเนี่ยเขาก็เลยแยกออกไปในช่วงปีคริสตศักราช 1883 โดยออกไปเป็นภูมิสถาปัตย์ชื่อของบริษัทของ Holabird เนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็น Holabird and Roche ก็ตามตัว Roche ที่ตามเข้ามาเนาะจากนั้นไม่กี่ปีเนี่ยดวงชะตาก็ทำให้ทั้ง 3 คนเนี่ยกลับมาโคจรพบกันในการร่วมงานกันอีกครั้ง คืองานที่เรียกว่า Fort Sheridan ก็คือหมายถึงป้อม Sheridan เนี่ยที่ตั้งอยู่ที่อิลลินอยส์เพราะส่วนของไซมอนนี่เข้ามาช่วยดูแลเกี่ยวกับงาน landscape โดยตรง โปรเจกต์นี้อยู่ในช่วงคริสตศักราช 1889 ถึง 1895 และหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทก็ได้มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาตลอดเลย โปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทนี้อย่างมากก็เช่น Tacoma Building Tacoma เนี่ยสร้างในช่วงปี 1889 และปิดเปลี่ยนตึกในช่วง 1923 ซึ่งอาคารนี้ในปัจจุบันเข้ามาถูกแทนที่ด้วย One North LaSalle ไปเรียบร้อยแล้ว ตัว Tacoma เนี่ยเราเรียกได้ว่าแทบจะเป็นอาคารสูงแรกๆในเมืองชิคาโกเลยก็ว่าได้ อาคารต่อมาที่สร้างชื่อให้กับบริษัทนี้ก็คือ Marquette Building อาคารนี้เป็นเสมือนแลนด์มาร์คของเมืองชิคาโกสร้างโดย George A. Fuller Company คุณชื่อบริษัทก่อสร้างนี้ไหมครับ คือเขาเป็นบริษัทก่อสร้างตัวอาคารของ Flatiron ในนิวยอร์กซิตี้ หรือที่เรารู้จักกันดีในจักรวาลหนังจอห์นวิกในชื่อ New York Continental Hotel คือโรงแรมของนักฆ่า โดยที่มีวินเซนต์เป็นผู้คุมเนาะเป็นเจ้าของ ส่วนอาคารต่อมาที่สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทนี้ก็คืออาคาร Chicago School เป็นอาคารสูงนะครับ ด้วยความที่เป็นโรงเรียนผลิตนักออกแบบสถาปนิกชื่อดังของโลก อาคารเลยมีชื่อเสียงตามไปด้วยในช่วงนั้น มีการใช้โครงสร้างเหล็กเข้ามาใช้ในงานก่อสร้าง ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่บริษัทใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงแล้ว ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงปีคริสตศักราช 1923 ซึ่งเป็นช่วงที่ วิลเลียมโฮลเบิร์ตเนี่ยเสียชีวิตตามมาด้วยมาร์ตินโรชเนี่ยในปี 1927 ก็เป็นปีที่บริษัทเนี่ยเปลี่ยน gen โดยคนที่รับไม้ต่อของบริษัทมาก็คือจอร์จ โอเกอร์โฮลเบิร์ตคือแกเป็นลูกชายแท้ๆของวิลเลียมนี่แหละ ซึ่งมาทำงานร่วมกับจอห์นรูทจูเนียร์เนี่ยก็เข้ามาร่วมงานด้วยในปี 1914 ช่วงนั้นเองที่บริษัทได้เปลี่ยนสไตล์การออกแบบ คือมันเป็นช่วงยุค 19 ต้นๆเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยถึงเกือบปลายเนี่ยมันเป็นช่วงยุคที่อเมริกาเนี่ยคลั่งความเป็น Art Deco เพราะมันเป็นสไตล์ของคนชนชั้นสูงของอเมริกาที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนั้น พอมันมีpartner เปลี่ยนเนาะรูทเข้ามาแทนเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Hurlburt and Root จนมาถึงปัจจุบันนี่แหละ คราวนี้เรากลับมากันที่ Chicago Board of Trade อาคารนี้ที่เราคุยกันค้างไว้ ตัวอาคารเนี่ยออกแบบโดยบริษัท Holabird and Root โดยที่มีงบการก่อสร้างอยู่ที่ 11.3 ล้านเหรียญ แม้ว่าใครหลายคนเนี่ยจะบอกว่าความจริงแล้วมันทะลุไปถึง 12 ล้านเหรียญเลยก็ตาม ตัวอาคารได้เปิดทำการในช่วงปี คศ 1930 ซึ่งได้กลายมาเป็นอาคารประวัติศาสตร์ของทางชิคาโกในเวลาต่อมาอย่างไม่ยากนัก คือโครงการของอาคาร Chicago Board of Trade เนี่ยคือสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างเหล็กตามสมัยนิยมของอาคารสูงในสมัยนั้นเนาะ ตัว facade เนี่ยถูกออกแบบให้มี layer ค่อยๆ ลดลดเป็นชั้นๆ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวอาคาร โดยเราจะคุ้นชินในศัพท์ที่เรียกว่า multiple setback เพื่อทำให้เวลาที่อาคารเล่นแสงในช่วงกลางคืนนั้นนะมันจะเป็นอาคารที่มีมิติสวยงามมากครับ การออกแบบภายในตัวอาคารนั้น เน้นการใช้หินขัดเพื่อให้เกิดความเงางามหรูหราตามสไตล์ของความเป็น Art Deco โดยที่ Material นั้นน่ะที่เป็นตัวเด่นเลยก็คือหินอ่อน รวมถึงการให้ Space พื้นที่ว่างในแนวตั้งของอาคาร ในส่วนล็อบบี้เนี่ยเขาใช้ไอเดียหินอ่อนแบบเต็มๆเลย คือมันเป็นช่วงสมัยนิยมในช่วงนั้นนะวัฒนธรรมแบบนี้ก็มีส่วนเข้ามาในบ้านเราในยุค 90 สังเกตว่าอาคารในยุคเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยอาคารสำนักงานบ้านเราก็จะใช้ material ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนหรือว่าเป็นตัวหินแกรนิตซะส่วนใหญ่จนส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบันเนาะแต่สำหรับอาคาร Chicago Board of Trade นั้นนะถ้าเราจะนับถึงเรื่องความหรูหรา มันก็ดูคล้ายกับอาคารที่นิวยอร์กหรูๆทั่วไป แต่มันจะมีส่วนที่แตกต่างจริงๆ แล้วล็อบบี้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของ lighting ที่มันแตกต่างเลยนะสำหรับอาคารเนี้ย เพราะว่าตัวโคมไฟเนี่ยที่มันเปล่งประกายออกมานั้นมีความใหญ่มาก กินเป็นแนวยาวของพื้นที่เพดานมากถึง 40%เลยทีเดียว ซึ่งในสมัยนั้นน่ะอย่างที่เรารู้คือโลกเรายังไม่ได้มีหลอด LED การที่เขาเล่นเขาใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มาเล่นเนี่ยแสงไฟขนาดนั้นถือเป็นความตื่นเต้นในเรื่องของสเกลขนาดนี้เลยทีเดียว คือปัจจุบันเขาก็จะเปลี่ยนหลอดเป็น LED เป็นอะไรไปแล้วล่ะเนาะ แต่ในสมัยนั้นนะเทคโนโลยีมันยังไม่ถึงขนาดนั้น ตัวอาคาร Chicago Board of Trade น่ะพี่บอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีความโดดเด่น แต่เฉพาะในเรื่องของไฟ และก็ความเป็นหินอ่อนเท่านั้น แต่เรื่องของศิลปะบนฝาผนังนั้นก็ใช่ย่อยเหมือนกัน หรือเรื่องที่โดดเด่นเอามากๆ ถ้าเรามองดีๆ อาคารในยุคของ Art Deco นั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสิ่งที่เป็นเสมือนว่ามงกุฎ วางไว้อยู่บนตัวอาคารจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่มีแสงโค้งเปล่งประกายอยู่บนยอดตัวอาคาร แต่สำหรับอาคาร Chicago Board of Trade นะแตกต่างออกไป คือมันมีรูปปั้นศิลปะลอยตัวตระหง่านอยู่บนยอดสุดของอาคารเลยเนาะอันนี้ก็ถือว่าแปลกมาก เรากลับมาโฟกัสกันที่จิตรกรรมฝาผนังของตัวอาคารดูบ้าง ศิลปินที่ถูกเชิญเข้ามาทำงานก็คืออัลวิน เมเยอร์ ต้องบอกก่อนครับว่าอัลวิน เมเยอร์เนี่ยคือศิลปินผู้เชี่ยวชาญทั้งในส่วนของประติมากรรมและการเขียนรูปผนังช่วงที่แกรุ่งเรืองเป็นพลุแตกได้เนี่ยอยู่ในช่วงราวๆ ปีคริสตศักราช 1928 ถึง 1940 พอดีอัลวิน เมเยอร์เนี่ยคือตอนนั้นนะเขาเรียนที่ American Academy ในโรม และ Maryland Institute of Art แล้วก็ยังมีอีกที่ก็คือ Pennsylvania Academy of Fine Arts ซึ่งเป็นศิษย์เอกของ Paul Manship ศิลปินเอกในยุคนั้นอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะ คราวนี้เรามาดูความเป็น interior ในส่วนของการทำงานอาคารที่มันเป็นการ trade ไฮไลท์ความสวยงามไฮไลท์ของคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงโถงข้างใน ซึ่งมันจะมีการเทรด การเทรดสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเทรดสมัยนี้ สมัยนี้เรามีเทคโนโลยี เรามีคอมพิวเตอร์ คือทุกคนสามารถมีโทรศัพท์ตัวหนึ่งแล้วก็นั่งแยกออกจากกัน แต่การเทรดสมัยก่อนตลาดซื้อขายเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่การหยิบสินค้าขึ้นมาเทรดกันประมูลกัน ยุคต่อมาก็คือมีการเขียนชอล์กในตลาดหุ้นว่าซื้อขายตัวนี้ในราคาเท่าไหร่ ยุคถัดมาก็เราก็เริ่มมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะอย่างมาในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการดีไซน์เนี่ยในยุคของอาคารตัวเนี้ยเขาเป็นอาคารที่เริ่มจากยุคที่คนเนี่ยหยิบของขึ้นมาเทรด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวการออกแบบในโถงข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าห้องซื้อขายหลักทรัพย์ ในช่วง 16 มิถุนายน ปี 1930 เนี่ย ห้องเทรดเนี่ยสังเกตว่าเขาออกแบบให้มีขนาดสูงถึง 6 ชั้น โดยผู้ออกแบบนั้นจะเน้นไปที่หน้าต่างให้ใหญ่เข้าไว้ แล้วก็มีนาฬิกานะหันไปทาง LaSalle Street ออกอีกส่วนเนี่ยตรงโถงตรงกลางนี่มีการแบ่งสัดส่วนการซื้อขายตามชนิดของสินทรัพย์เห็นไหม ซึ่งขณะนั้นเน้นไปตามธัญพืชส่วนใหญ่เช่นข้าวโพดข้าวสาลี และก็ถั่วเหลืองเป็นต้น เมื่อถึงเวลาซื้อขายเนี่ยคือตัวโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะเข้ามาในส่วนกลางของห้อง ซึ่งมีลักษณะแปดเหลี่ยม เห็นว่าแปดเหลี่ยมเพื่อให้มีสินค้าแต่ละชนิดมาเทรด แล้วก็ทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่เซ็นทรัลคือศูนย์กลาง คือลักษณะแปดเหลี่ยมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ยกสูงล้อมรอบ เปรียบได้ดังอัฒจันทร์อยู่ล้อมรอบ ซึ่งการออกแบบเนี่ยจะทำให้ง่ายต่อนักซื้อขายที่จะเจรจาปิดการขายได้อย่างชัดเจน เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับว่าช่วงต้นของการเทรดซื้อขายกันนั้นนะเราไม่ได้มีเทคโนโลยีเหมือนเช่นในทุกวันนี้ ทุกอย่างที่เรามาเทรดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องมีเวทีบอกราคาสินค้าหรือรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้หลายคนเข้ามารุมตีราคากันในการซื้อขายณวันที่ออกมาเลย มันเลยเสมือนกับการรวมทุกอย่างเข้าสู่ศูนย์กลาง ต่อมาในรูปแบบของห้องเนี่ยคราวนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนวัฒนธรรมของการเทรดแล้วเนาะเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นแบบโต๊ะทำงานที่เรียงกัน ซึ่งจะสนับสนุนการซื้อขายแบบโทรเลขหรือรหัสมอร์สเป็นหลัก แล้วก็พัฒนาต่อมาเป็นโทรศัพท์จนมาถึงอินเทอร์เน็ตในเวลาต่อมา พอมาถึงในช่วงคริสตศักราช 1980 แล้วเนี่ยทางเจ้าของโครงการนี้ได้มีการต่อเติมอาคารให้สูงขึ้นไปอีก 84 เมตร 23 ชั้น คือการต่อเติมเนี่ยต่อเติมทางตอนใต้ของตัวอาคาร และก็แน่นอนว่าส่วนที่มีการออกแบบในช่วงนั้นนะมันเป็นยุคของ post modern แล้ว ส่วนตัวแปลนเนี่ยด้านบนก็ได้มีการปรับดีไซน์จาก Art Deco ให้มันมากลายมาเป็น post modern เนาะ โดยที่มีสถาปนิกที่เข้ามาช่วยในการปรับปรุงเนี่ยก็คือเฮลมุตจานคนนี้เป็นสถาปนิกคนออกแบบเนี่ยพี่ต้องขออธิบายก่อนว่าตัวเฮลมุตจานเนี่ยคือใคร แต่เฮลมุตจานเนี่ยแกเป็นสถาปนิกชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้น โปรเจกต์ที่ดังๆของแกที่รู้จักกันดีก็คือ Sony Center Sony Center เนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมัน อันนี้บอกก่อนนะความว่าเป็นอาคารที่อยู่ในช่วงยุคปี 2000 แล้ว คือเราเอางานของตาเฮลมุตจานเนี่ยที่ดังๆมาให้ดูเนาะ คือ Sony Center เนี่ยเป็นอาคารที่ทำชื่อเสียงให้กับแกในช่วงหลังต่อมาหลังจากที่แกทำอาคารตัวนี้ เป็นสำนักงานใหญ่ของ Sony เลยอาคารตัวนี้ ส่วนด้านล่างของโครงการนี้มันจะเป็น complex ตามสมัยนิยมของคนในยุคนั้น ที่ข้างบนเนี่ยเป็นสำนักงาน ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น complex จับจ่ายใช้สอย ส่วนงานอีกชิ้นที่ดังมากๆของแกเลยก็คืออาคาร Messentrum หรือที่เราเรียกเขาว่า Trade Fair Tower คือเป็นอาคาร Skyscraper หรืออาคารสูงในเมืองของแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน เป็นอาคารที่สูงที่สุดในยุโรปในช่วงปีคริสตศักราช 1990 ถึง 1997 ก่อนที่ Commerzbank Tower ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะมาล้มอันดับความสูงที่สุดไป จากที่เราเห็นงานเนี่ยของตาเฮลมุตจานเนี่ยคือเราจะรู้ได้เลยเขาได้รับอิทธิพลมาจากเจ้าพ่อของเราคือลุคมิกวิสมิสวันเดโรแน่นอนเขาจะไม่เอามิสมาเต็มๆเขาจะเอามิสมาดัดแปลงแล้วก็สร้างความเป็นตัวเองใส่เข้าไป โดยตัวฮัมบุจานี่กลายเป็นเจ้าพ่อแห่ง postmodern ไปเลย จริงๆ แกเป็นสมาชิกคนที่ 8 ของกลุ่ม postmodern กลุ่ม postmodern เนี่ยในช่วงนั้นน่ะพี่อธิบายนิดนึงว่ามันจะมีชื่อเรียกกันว่า Chicago 7 คือไอเดียจริงๆเลยก็คือจะมีสถาปนิก 7 คน เหมือนที่เขาตั้งชื่อนั่นแหละครับ ที่มารวมกลุ่มกันสร้างแนวทางที่ชัดเจนให้กับชิคาโกเลย ส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเอาไว้พี่ค่อยหาเวลาทำความรู้จักกับสถาปนิกผู้ทรงอิทธิพลทั้ง 7 นั้นในโอกาสต่อมาเนาะ กลับมาต่อกันที่อาคาร Chicago Board of Trade นะ ตัวเฮลมุตจานเนี่ยออกแบบให้โถงที่อยู่ชั้นที่ 12 นั้นนะให้เป็นสีดำแล้วก็สีเงินเพื่อสะท้อนแสงที่เข้ามาจากหน้าต่างที่แกวางเอาไว้แล้ว ส่วนของพื้นที่ที่เขาเทรดกันเนี่ยก็จะใช้เป็นวัสดุหินอ่อน โดยพื้นที่เนี่ยมีถึง 2,970 ตารางเมตรเลยทีเดียว โดยที่ในส่วนภายนอกนั้นได้มีการคั่นลวดลายประติมากรรม และแกะสลักอย่างประณีต เป็นลายพวกเกี่ยวกับการเกษตร พืชผลต่างๆ เพื่อตอบโจทย์สะท้อนว่าพื้นที่นั้นน่ะเขาเทรดอะไรกันในยุคนั้น จริงๆ รายละเอียดของอาคารนั้นน่ะเยอะมากๆครับ เพราะแต่ละส่วนเนี่ยมันมีความหลากหลายในยุคแรกในการออกแบบ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ทางอาคารได้มีการ renovate ครั้งใหญ่ในช่วงคริสตศักราช 2005 คือเขาได้มีการตั้งงบประมาณในการปรับปรุง restore ของอาคารนี้ประมาณ 20 ล้านเหรียญ โดยว่าจ้างสถาปนิกก็คือกันนี่ฮาร์เบอร์คือแกเป็นสถาปนิกสายอนุรักษ์ หมายถึงว่าเน้นไปทางการ renovate ที่พร้อมจะอนุรักษ์ไปด้วยในตัวเลย แทบจะตลอด 17 ปีของการทำงานของแกเนี่ย คือแกจะเน้นไปที่งานอนุรักษ์ซะส่วนใหญ่ จริงๆ แล้วบริษัทของแกเนี่ยจะเน้นไปที่การบูรณะด้วยซ้ำประมาณว่าอาคารที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยแกจะเอามาบูรณะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ถ้าเป็นศัพท์ทางรถยนต์เราเรียกว่า restore ให้กลับมาเป็น backdate ให้กลับมาเป็นสมัยเหมือนเพิ่งเลื่อนล้อออกจากศูนย์อะไรประมาณนั้นนะแกได้รับรางวัลระดับนานาชาติอย่างมากมาย เจ้าของอาคารนั้นก็ต้องการให้แกเข้ามาเพื่อ restoration นะครับ คือเหมือนกับการฟื้นบูรณะไม่ใช่การมานั่งออกแบบใหม่ เพราะสไตล์ของตัวล็อบบี้เนี่ย คือมันมีความเป็นคลาสสิก มันมีความเป็น Art Deco มากอยู่แล้ว แล้วก็ปรับปรุงในส่วนของลิฟต์ให้เอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใส่รวมถึงในส่วนของ facade และก็โถงทางเดินต่างๆของอาคารไปเลย ปัจจุบันนั้นเนี่ยอาคาร Chicago Board of Trade เนี่ยมีบุคคลสำคัญเข้ามาเยี่ยมชมอาคารจำนวนมาก อาทิเช่นเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์หรือชาร์ลที่ 3 เนาะซึ่งมาในช่วงตุลาคมปีคริสตศักราช 1977 หรือจะเป็นประธานาธิบดีจอร์จ H.W. บูชซึ่งจริงๆ เราเรียกกันว่าจอร์จบูชนั่นแหละ ประธานาธิบดีคนที่ 41 ของอเมริกาในช่วงคริสตศักราช 1989 ถึง 1993 โดยที่แกเข้ามากล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกาในด้านเกษตรกรรม จนปัจจุบันก็มีประธานาธิบดีมาต่ออยู่หลายคน ในส่วนของรางวัลนี้นะอาคาร Chicago Board of Trade ก็ได้รับรางวัลเยอะพอสมควร เช่น The Best Structure Award จาก The Structure Engineer Association of Illinois คือได้ในช่วงปีคริสตศักราช 1985 และอีกรางวัลก็คือ The Landmark Illinois Annual Real Estate and Building Industry Council คือได้ในปี 2006 โดยอาคาร Chicago Board of Trade นั้นนะถูกยกให้เป็นอาคารสำนักงานที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ และการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นช่วงเวลา 2 ปี เป็นช่วงเวลาที่แบทแมนของโนแลนนั้นโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มพอดีเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยอาคาร Chicago Board of Trade เนี่ยเป็นอาคารที่ได้รับความนิยมมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นขาประจำของฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ เพียงแต่หนังเนี่ยมันจะอยู่ในกระแสที่เราจับต้องได้ชัดเจนมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นแบทแมน ในเวอร์ชั่นของโนแลนเนาะเขานำเสนอในการทำงานเป็นอาณาจักรของตระกูลบรูซเวย์นใน Batman Begins ก่อนที่อาคารของตระกูลนั้นจะถูกเปลี่ยนมาเป็นอาคาร Richard Daley Center ในภาค The Dark Knight ในเวลาต่อมา แต่ตัวอาคาร Chicago Board of Trade เนี่ยมันก็ยังแอบแทรกมาตอนแบทแมนกับโจ๊กเกอร์อยู่เนาะแต่ The Dark Knight Rises ไม่มีเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยอาคารนี้มันหายไปจากจักรวาลของแบทแมนแต่ในปี 2022 เนี่ยในทีวีโชว์เนี่ยของ Batwoman เนี่ยก็ได้กลับมาพังงาดอีกครั้งเนาะแต่ว่าทีวีโชว์ Batwoman เนี่ยไม่ได้โด่งดังหรือไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร วันนี้ก็ทำความรู้จักกันอย่างหอมปากหอมคอหลายๆคนจะได้รู้จักว่าอาคาร Chicago Board of Trade ที่มันมีความสำคัญกับในแง่ของประวัติศาสตร์โลกของที่เราเห็นอยู่ในหนังเนี่ย มันมีที่มาที่ไปมันมีการออกแบบมันมีอะไรยังไง เป็นความรู้ประดับเอาไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า EP หน้า เราจะจัดอาคารไหนเพื่อมาเป็นความรู้ อย่าลืมนะครับ ความรู้เนี่ยมันอยู่ในอากาศ ความรู้เนี่ยมันอยู่ในทุกๆอย่างที่เราเห็น จงทำทุกวินาทีให้มันเกิดการเรียนรู้ ให้มันเกิดการพัฒนาของสมอง พัฒนาของ skill ทุกอย่างเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าจุดมันจะต่อมาเป็นเส้นเป็นฟอร์มเป็นยอดยังไง แต่เรารู้ว่าทุกวันที่เราเดินไปอะ เราจะต้องพัฒนาความรู้ของตัวเราเองไว้ตลอดเวลา โอเคครับ เจอกัน EP หน้าครับกับ Elemesi